เฮ้ย
ดูนี่สิ
แมวออกมาข้างนอกนะครับ สมหวังว่าสมหวังต้องดูแลน้อง
อ๋อสิ
สองตัว สองตัวเนี่ยจะงง สมหวัง น้องเยอะแยะเลยนะ <laughs> บุญหลายกับส้มหล่นนะครับ เฮ้ยน้องไต่ออกมาแล้ว
อีกตัวหนึ่ง
<laughs> มา
อ้วนซะอย่างนี้
หาพี่สมหวัง
ทำไมอ้วนกันอย่างนี้
สมหวังดูน้องๆด้วย พี่สมหวังเลียให้นะครับ <laughs> เข้าบ้านแล้ว
ระวัง
อีกสองตัวอยู่ข้างในใช่ไหม
ใช่ระวัง
ตามพี่สมหวังไปแล้ว ตามพี่สมหวังหรือตามพี่ชัดเจนเนี่ย
เฮ้ยวิ่ง
อ้าวอีกตัววิ่งมาแล้วชัดเจน เออกลับเข้าบ้านแล้ว
พี่บุญหลายกลัวเลย พี่บุญหลาย
พี่บุญหลายงงนะครับ พี่ส้มหล่นก็งง
พี่สมหวังกลัว
อ๋อ พี่บุญหลายขู่ ระวังตกนะตรงนั้นน่ะ
ตรงนั้นเป็นที่อันตราย
อ้าว ออกมาหมดแล้ว
ออกมาแล้ว
ระวังระวังพี่บุญหลายด้วยนะ พี่บุญหลายเหมือนพี่สมหวังใหม่ๆเลย ขู่
ขู่น้อง
น้อง
ทำให้น้องกลัว
พี่สมหวังบอกว่าอย่านะ
อย่านะอย่านะเขายังเป็นเด็กใหม่นะ
พี่สมหวังไล่น้องไปเลย
ไล่ไปเลย
อย่านะ
อย่านะเขาเพิ่งเป็นเด็กใหม่นะอย่า
<laughs> โอ้ พี่สมหวังไปเคลียร์
มานั่งเลยตรงนี้เนี่ยไม่มีเพื่อน
ใช่
เพื่อนเข้ามาเป็นแถวบนรถไฟกันแล้ว
อยากแบบอยากออกมาไงน้องชัดเจน
ใช่ใช่
กินเสร็จแล้วอยากเดินเล่น
กินเสร็จแล้วท้องอยากปอกนะ
<laughs> พี่สมหวังกับบุญหลาย
ไปดู โอ้โหไม่ต้องกลัวเด็กนะไม่ต้อง
พี่สมหวังไปปลอบใจ ดึง
พี่เลยแบบแลดูกลัว
อะไรไงพี่บุญหลาย
บุญหลายเขาขู่ทุกคนอ่ะบุญหลายอ่ะ
บุญหลายกูทุกคนแหละแต่อยากรู้อยากเห็นนี่คืออะไร
อยากรู้อยากเห็น พี่สมหวัง พี่สมหวังจะกลายเป็นพี่ชาย
พี่สมหวังเป็นพี่ชายที่แสนดี
ที่แสนดี
<laughs> ดึงได้ แมวส้มนะครับแม่ของ ลูกแมว ส่วนมากจะออกแค่ตอนกลางคืนนะครับ เราก็เลยจะจับยากๆหน่อยเพราะกลัวเราจับ
อ้วนอ้วนตึ้งอ้วนตึ้ง
จูจู
นี่อ้วนเหมือนลูกบอลกลมๆ
<laughs> อ้วนอ้วนมากเลยเพราะเริ่มกินอาหารเปียกแล้วชัดเจน
ใช่อ้วนแบบ อ้วนเท่าชัดเจนเลย
<laughs> อ้วนเราชัดเจน ออกมาทำไมครับไป อ้อย อ้อย อ้อยอ้อย <laughs> แอบทำไมครับ คิดตัวอายทำไมครับเนี่ย อายทำไมหรือว่าไม่กล้าออกมา อุ้ยอุ้ย <laughs> อุ้ย ออกมาก็เดินไปเดินมาเฉยๆ
เดินไปเดินมาไม่รู้จะทำอะไรเดินสำรวจอยู่นั่น เดินเข้าซอกเข้ารู
เดินเข้าซอกอยู่ทั้งวันเลยชัดเจนว่า
โอ๊ยจะไปตรงนั้นปลั๊กไฟนั่นตรง
ไปไปชัดเจนเอาเข้าวาง
วันนี้
ค่อยๆวางนะ
จะให้พี่ชัดเจนจัดการกับ เด็กๆนะคะ ไปเลยพี่เจน
อ๋อเดินดีๆนะเดินดีๆ
คุม พี่เลี้ยง
เรียบร้อยเรา